เออ
วางปา
ไม่อ่ะ
เพราะกูมีเรื่องสงสัยสดๆร้อนๆมาเมา
ถามกูทำเหี้ยอะไร
เป็นมารยาทไปงั้นแหละมึงโสดอยู่ปะ
เออ
เพื่อกูอะคบกับแฟนมาจะเจ็ดปีแล้วใช่
ฮะ
เมื่อวานกูไปกินบุฟเฟ่กับแฟนมาโต๊ะด้านหลังเขามานั่งกินคนเดียวอะมึงแล้วเขาแกะกุ้งยังไงวะ
ฮะถามจริงหรือกวนตีน
ถามจริงๆกูไม่รู้ไงก็ปกติแฟนแกะให้ตลอดอ่ะ
อืมจ้ากูก็ย่างทั้งตัวกินทั้งเปลือกอะไวดี
รอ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 แล้วเวลาพวกเทศกาลลอยกระทงนี้ไปลอยกับใครอ่ะ
เอาแล้วถ้าลอยคนเดียวเนี่ยหลวงพี่จะถีบตกคลองหรือไงวะ
ไม่ใช่อย่างนั้น กูเพิ่งไปกับแฟนมาล่าสุดกระทงใบเดียวกันด้วย
มึงเล่าหรือขิงเนี่ยเฮ้ยกูแยกไม่ออกละ
แล้วเวลาข้ามถนนอะไรเงี้ยปกติแฟนกูจูงมือตลอดเลยแล้วมึงข้ามยังไงวะ
กระโดดจ้ะ
ใช่หรอ แล้วเวลากินของร้อนๆนี่ส่วนใหญ่แฟนกูเป่าให้อ่ะคนโสดนี่กินลำบากปะวะ
ปกติกูก็ปีนโซฟาเอาไปจ่อหน้าแอร์
จริงหรอ ลำบากจังวะ
กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะอีสันขวาน
แล้วก่อนนอนนี่ไม่มีคนบอกฝันดีมึงหลับได้ด้วยหรอ
อืมทุกคืนกูก็เอาสำลีอุดจมูกอะจนกว่าจะหมดลมสลบไปเอง
เฮียมึงทำได้ไงวะ
มึงลองไปวิ่งให้รถสิบล้อชนดูอะตื่นมาก็น่าจะทำได้แบบกูนี่แหละ
กูว่าแฟนกูคงวิ่งมากอดแล้วตัวบังแทนแน่ๆเลย
ดีดีดีเดี๋ยวกูอาสาขับสิบล้อให้จะเหยียบให้ตายห่าทั้งคู่เนี่ยแหละอีเวร